พี่ออยเคยเห็นหนูแล้วไหม
โอ้โห
อุ้ย
เฮอของใหม่เลยครับเนี่ย
ไม่ค่ะ อันนี้หนูว่าจะไปซักอยู่แต่ว่าพี่ออสบังคับให้หนูใส่
เมื่อวานนี้เขาเพิ่งประกาศขายไปทำไมน้องฮักแพงได้ใส่แล้วอะ ฮะ
อ่า วันนี้จะมาถ่ายโปรโมทเสื้อค่ะเสื้อแบบคอลเลกชันใหม่
อืม ของ
เสื้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ว้าว
ตัวละสองเก้าเก้า
สามสองตัว
สองตัว
สองตัวเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาสองเก้าเก้าบวกสองเก้าเก้าก็เป็นห้าร้อย
ไม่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 ต้องดูโปรโมชั่นหน่อยเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด อ่ามาหาดูเพจสาวน้อยนี่เสื้อสองตัวกี่บาท
สองตัวห้าร้อยหกสิบครับ
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบค่ะ
อ่า
สองร้อยเก้าสิบเก้า
เอาใหม่ซิอ่ะหนึ่งตัว
อ่าหนึ่งตัวสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะสองสองตัวห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
ว้าวรัก
ประหยัดไปตั้งสามสิบกว่าบาท
อ่าแนะนำให้ซื้อ
สองตัวค่ะสองตัว
แล้วก็ซื้อตอนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ซื้อตอนนี้มันจะหมดก่อนนะคะทุกคน
อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าปล่อยเสื้อให้ดูลายเสื้อปึ๊บหันหลังหน่อยหันหลังปึ๊บ โอเคพี่บอกอย่าอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันมาแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องฮักแพงกันต่อนะครับว่าน้องฮักแพงนั้นรู้สึกไงบ้างครับ กับเสื้อตัวใหม่นี้ ไม่ไม่ไม่หันหน้าหันหลังเอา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 ผมลง ผมลงเอาพูดเลยครับพูดเลย พูดสิครับรู้สึกไงบ้างไม่หันหน้าพี่ว่าหันหลังมันดูดีกว่า
ไม่เอาค่ะ
หันหลังดูดีกว่า
อื ม
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราเป็น location ที่วัดตอนแรกจะไปถ่ายที่บนเวที อ่าพอดีรถเวทีเดินทางมามาถึงช้าเพราะว่ามันเดินทางไกล
แม่นค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปหา location แบบแถวๆนี้เอาแบบมุมแบบ art art หน่อยนะฮะที่พี่เห็นเอาไว้นี่ ตรงนี้เลย
อันนี้แบบสวยมากค่ะ
เออ
จะเป็นลายแบบ
ไหน อย่าอย่าพยายามยกเสื้อเดี๋ยวมันจะ
ลายเก่าก็สวยค่ะ แต่ว่าลายใหม่ก็ฉ่ำกว่าเดิม
อืม สวยทุกรุ่น
แม่นค่ะ
นะครับ อ่ะขอมุมมัน art นะ ขอมุมมัน art ขอ
มาถ่ายรูปค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ขอตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนี่นั่งตรงนี้เลยเนี่ยนั่งแบบนั่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมุมตรงนี้เลยโอเคนั่งเลย
ใครที่ซื้อเสื้อแบบคอลเลกชันใหม่นี้ไปนะคะ จะได้บุญด้วยค่ะเพราะว่าอะไรคะพี่ออนรู้ไหมคะ
เออ เพราะว่า
เพราะว่าตอนที่เขาถ่ายอ่ะพระกระเทศไปน้ำค่ะ ผู้ใดซื้อนี่ก็ได้บุญตื้มเข้าไปอีกค่ะ
เออเราจะไม่เอาวิววัดนะแต่เราใช้ใช้วิวธรรมชาตินั่งบนเก้าอี้เลย
นี่
เนี่ยเนี่ย
บันได
ชั้นอ่าอ่าชั้นนั่นแหละ โอเคแล้วก็ action นั้นสวยเลยนั่นแหละเออต้องการแสงแบบนั้นนะฮะอ่าให้ดูนะฮะโอ้โหสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เนี่ยเราจะได้มุมประมาณนี้นะฮะดูนะฮะ อ๋อเหมือนไปเที่ยวอยู่เกาเหลาเลย
เที่ยววัด
โอเค action เลยครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสามปั๊บอ่า อ่าฮะ แป๊บนึงนะครับ เราพยายามจะไม่เห็นวัดถ้าเรานั่งขยับหลังไปอีก ไปอีก โอเคครับ นั่งอยู่ชั้นอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนั่นแหละ โอเค โอเคสวยละ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ถ่ายข้างหลังบ้างไหมคะ
หนึ่งสอง ใครเห็นภาพนี้แล้วต้องซื้อนะครับถ้าไม่ซื้อก็ต้องโทษนางแบบนะครับ
ถ้าซื้อแล้วได้บุญเพิ่มค่ะ
หนึ่งสอง อ่ะหันหลังบ้างลองหันหลัง โอเคพยายามพยายามเฉลิมหน้ามาทางฝั่งนี้ อีกนึงหันหลังมานิดนึงเฉลิมหน้านิดนึง โอเคประมาณนั้น เอาผมไว้ฝั่งหนึ่ง หันหน้ามาฝั่งนี้หันหน้ามาอีกอีก หนึ่งสองสาม อ่ะหันหน้าไปเลย โอเคอันนี้ได้วิวนึงนะฮะเดี๋ยวให้น้องฮักแพงดูว่า โอเคหรือเปล่านะฮะ ให้ดู ยังไง โอเคป่ะเห็นวัดป่ะ เห็นวัดไหมไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ แต่ว่าหนูว่า ยืนน่าจะได้มากกว่า
เดี๋ยวเราเอาหลากหลายไง อ่ะอีกมุมนึงเราไปตรงนู้นไป เราใช้เป็นมุมมันอาร์ตตรงแบบ
อ้าว
อุ้ย
อะไรเอ่ย
<laughs> อะไรเนี่ย
ไปแล้วบอจ้าไปหน่อย
คือ สวัสดีครับสวัสดี
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เอาเราดีๆจ้าพี่นะ
เราใช้ตรงนี้เราจะใช้มุมตรงนี้ มันดูแบบดูแบบบ้านๆดิ
ไม่หนูอยากให้พี่ออสอะแบบเวลาถ่ายถ่ายซูมๆเลยค่ะแบบว่าเห็นแค่ตัวเสื้อค่ะ หนูว่ามันน่าจะแบบออกมาดูดีกว่า
ไม่ต้องเห็นหน้าใช่ปะ
เหมือนเหมือน เหมือนแบบว่าโปรโมทแบบ แบบชัดๆเลยค่ะ
อ๋อเอาได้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  เอาตรงนี้ยืนตรงนี้ เรายืนตรงนี้นะฮะเอาเรายืนตรงนี้
แม่บอค่ะนี่นี่ยืนก็หาใหม่บอค่ะหาใหม่
เออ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  เอายืนตรงนี้
นี่ค่ะพี่ออสมันเป็นอย่าง
อ่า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 
นี่นี่หนูก็จะยืน
อาจ้าจ้าจ้าได้เลยจ้าโอเคเอาไปยืนเลยจ้า โอเคครับทุกคนดูนะครับมา พิงไปเลยพิงเลยปะ พิงต่อได้ปะมันมันแข็งปะ
หวา ไม่ค่ะ
โอเคสวย หนึ่งสองสาม สองแหล่บ้านนะ เป็นท่าเลยจ้ะ หนึ่งสองสามอ่ะหันตรงนี้ อ่ะลองดูซิ โอเคปะเห็นเสื้อปะ โอเคปะ เอาลองลองพิงอีกฝั่งหนึ่งดิพิงโอเค นั่งเลย
อืม
สวยสวยสวย
ว้าย
สวยสวยสวย สวยสวยสวย
เสียงสวยเลยค่ะ
แสงสวยแสงสวย สวยมากโอเคถ่ายเลย ทุกคนอ่ะดูคลิปนี้ก็จะได้ได้ยินเสียงด้วยเนาะ อาย้อนแสง ตอนนั้นตรงนี้ย้อนแสง
ห้องเดิมเหรอ
พารามิ นั่นแหละ โอเค หนึ่งสองสาม เอาหันหลัง แล้วหันหน้ามา หันหน้ามาฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง โอเคหนึ่งสอง โอเคอ่ะเอาท่าของเราเลยครับ ท่าที่เราชอบใส่
ไม่มีค่ะ
ท่าสลับปลาเน่า โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ อยากให้หนูพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใดก็ติดต่อได้เด้อค่ะ
<laughs> พี่จะเล่นมุกนะว่าจะสินค้าอะไร เอาเป็นนี้ป่ะเอาเป็นสินค้านี้ป่ะ
อะอะสุระ <laughs> อิหยัง
<laughs> โอเคคลิปนี้เป็นคลิปนี้ครับมาปิดคลิปครับ โอเคไหมโอเคยังเอ้ยอยากได้ตรงกอไผ่เนี่ย
ได้ค่ะได้
เอาวิวตรงกอไผ่อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปเลยอ่ะโอเคครับ
ค่ะ ปิดคลิปนะคะ <chuckles> เสื้อคอลเลกชันใหม่ค่ะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองตัวสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ประหยัดไปสามสิบกว่าบาท สำหรับผู้ใดที่อยากประหยัดงบ อยาก อ่า งบบ่หลายค่ะ แต่ว่าอยากได้หลายตัวก็สามารถซื้อสองตัวขึ้นไปได้ค่ะ แฮ่งซื้อหลายแฮ่งถูกหลายค่ะ บ๊ายบาย